ตามสูตรของเราจะเป็น cos คูณกันสองตัวแต่นี้พอมันเป็น cos คูณกันสามตัวเนี่ย เราต้องเอาเลือกมาคู่หนึ่งก่อน เลือกคู่ไหนก็ได้นะสักคู่หนึ่งนะแล้วคู่นั้นน่ะคิดเข้าสูตรปกติ แล้วเดี๋ยวจะไงต่อว่ากันอีกทีแล้วถ้าเราจับคู่ได้ถูกต้องมันมันจะเร็ว ถ้าจับคู่ไม่ถูกต้องมันจะมีการปรับนิดหน่อย คำตอบมัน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 ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าทางออกมามันมันจะยุ่งแล้วก็ไม่ยุ่งต่างกัน ถ้าสมมติไม่คิดอะไรมาก ถ้าไม่คิดอะไรมากส่วนใหญ่เราก็จับคู่ตัวแรกกับตัวที่สองเนาะเราก็จะจับคู่นี้ ไม่มีสองทำยังไงอ่ะ เอาสองส่วนสองมาเลย แต่สองตัวเนี้ย ไปอยู่ข้างหน้าซะ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองอย่างนี้ หนึ่งส่วนสอง ข้างหน้าค้างไว้ แล้วก็ตัวข้างในเนี่ย ก็จะเป็นมาตรฐานแหละ แต่ทีนี้ถ้าเราถ้าเราเขียนเขียนลักษณะนี้เอ่อมันก็ต้องเป็นสอง cos cos จะเป็นกลุ่มของ cos กลุ่มของ cos ทำอะไรกันท่องเป็นครั้งแรกของกลุ่มเขาต้องเป็น cos ที่บวกกัน แล้วก็เนี่ยเอ่อ cos สี่สิบกับ cos แปดสิบเนี่ย สลับที่ไม่มีปัญหานะ อืม สลับที่ไปซะเพราะเป็นการคูณสลับที่ได้เพื่ออะไรล่ะ บวกกันลบกันมันจะได้ไม่มีปัญหาก็แปดสิบข้างหน้าบวกข้างหลังลบข้างหน้าบวกกันก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ข้างหลังลบกันก็จะกลายเป็นสี่สิบ ลักษณะนี้ ซึ่ง cos หนึ่งร้อยยี่สิบคือคือค่ามาตรฐานไม่มีปัญหา ปัญหาคือไอ้ cos สี่สิบมันไม่ใช่ค่ามาตรฐาน เอ่อไอ้ cos หนึ่งร้อยหกสิบนี่ สมมติเก็บไว้ก่อนเราไปหาก่อนว่า cos หนึ่งร้อยยี่สิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ cos หนึ่งร้อยยี่สิบนี่ทดนะ cos หนึ่งร้อยยี่สิบมันก็คือ cos หนึ่งร้อยแปดสิบลบกับหกสิบ แสดงว่าเกี่ยวข้องกับ cos หกสิบ แล้วจตุภาคเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่จตุภาคไหนจตุภาคสองแน่ๆ cos ใช้แกน x แสดงว่ามันคือลบลบ cos หกสิบ cos หกสิบลบหนึ่งส่วนสอง ตัวนี้ได้มาเป็นลบหนึ่งส่วนสอง โอเค ก็เอา หนึ่งสองครับคูณก่อนแล้วตรง cos หนึ่งร้อยหกสิบเดี๋ยวค้างไว้ข้างหลังก่อนยังไม่เขียนอันนี้จะกลายเป็นลบ หนึ่งส่วนสี่ บวกด้วย หนึ่งส่วนสอง cos สี่สิบ แบบนี้ กลุ่มหน้าเสร็จแล้วนะ หนึ่งสองก็หายไปแล้วนะแล้วไอ้ cos หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเปลี่ยนไม่ให้มันเกินเก้าสิบดีกว่า มันก็คือ cos หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยยี่สิบแต่ว่าตัวมันก็คือค่าของตัวเลขนะมันจะเป็น cos ยี่สิบได้ แล้วก็ cos หนึ่งร้อยหกสิบมันอยู่จตุภาคที่ ที่สอง cos ใช้แกน ใช้แกน x ฉะนั้นค่าเนี้ยมันก็คือลบด้วย cos ยี่สิบ เขียนไว้ก่อน ลบด้วย cos ยี่สิบ แล้วเมื่อกี้หนึ่งส่วนสองเข้าไปแล้วถูกป่ะอันนี้ลบ cos ยี่สิบเข้าไปบ้าง มันก็จะกลายเป็นลบ ลบกับลบก็กลายเป็นบวก หนึ่งส่วนสี่ cos ยี่สิบ อันนี้ลบคูณกับบวกกลายเป็นลบอ่าก็เป็นลบ หนึ่งส่วนสอง เอ่อสลับที่มันไม่ต้องสลับที่ก็เป็น cos สี่สิบคูณกับ cos ยี่สิบ มันจะมีสองดอก ดอกที่หนึ่งก็คือคู่ที่เราเลือกมาจากโจทย์ ดอกที่สองคือหลังจากเราแปลงไอ้นู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยแล้วคูณกระจายกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดไอ้นี่อีกครั้งหนึ่ง ไอ้ตัวข้างหน้าครูค้างไว้ก่อนแล้วกันนะครูไปทบข้างหลังนะ บอกแล้วครูชอบทดเอาเฉพาะกลุ่มที่มันก็ต้องเปลี่ยนอ่ะสมมติกลุ่มเนี้ย ครูจะเปลี่ยนกลุ่มเนี้ย ครูก็ไปเขียนกันนะว่ามันก็คือโจทย์มันคือโจทย์ส่วนที่ครูจะเปลี่ยนนะคือหนึ่งส่วนสอง แล้วก็คอสสี่สิบแล้วก็ คอสยี่สิบ ต้องมีสองถูกไหมต้องมีสองก็เอาสองส่วนสองคูณเลย สองตัวเนี้ยจะเป็นสองที่ใช้ในสูตร เดี๋ยวตัวเนี้ยไปอยู่ข้างหน้าก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ อันนี้ก็จะกลายเป็นสองคอสคอสสองคอสคอสจะเป็นคอสบวกคอส แล้วก็ข้างหน้ามุมบวกกันก็กลายเป็นหกสิบ ข้างหลังมุมลบกันก็จะกลายเป็นยี่สิบ หนึ่งส่วนสี่ค้างไว้ คอสหกสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง อันนี้ก็บวก ด้วยคอสยี่สิบ แล้วก็หนึ่งส่วนสี่ก็คูณกันไปนี่ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนแปด แล้วนี่ก็หนึ่งส่วนสี่ก็เข้าไปคูณกับคอสยี่สิบมันก็จะกลายเป็นบวกด้วย คอสยี่สิบ โอเคแต่โจทย์ไอ้ตรงตรงเนี้ยมันมีลบอยู่ป่ะ ไอ้ตรงสีน้ำเงินมีลบอยู่จะกลายเป็นลบ ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนแปดแล้วก็ลบด้วย เอ้ยนี่หายโทษ อืม หนึ่งสี่เข้าไปคูณอีก นี่จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ คอสยี่สิบเออแล้วลบเข้าไปคูณก็จะกลายเป็นอย่างนี้ อ่ะโอเคในส่วนข้างหลังก็ได้เรื่องแหละ อ่า อ้าวทีนี้ครูก็เอาค่าตรงนี้ไปแปะไว้ ได้แล้วออกมา หนึ่งส่วนสี่ คอสยี่สิบ ปกติแล้วก็ไอ้ลบกลุ่มทั้งกลุ่มเนี่ยก็คือไอ้ตัวนี้แหละก็คือลบหนึ่งส่วนแปดแล้วก็ลบหนึ่งส่วนสี่ คอสยี่สิบ นี่ไงหนึ่งส่วนสี่คอสยี่สิบ กับลบหนึ่งส่วนสี่คอสยี่สิบหายคำตอบ มันก็จะเหลือลบหนึ่งส่วนแปด อ่ะหน้าเนี้ยหน้านี้คือหน้ายุ่งที่สุดของผลคูณเป็นผลบวก อันดับหนึ่งอ่ะถ้าสมมติเอาคู่นี้ คือมันจะใช้คู่ไหนก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าใช้ถูกคู่เนี่ยมันจะเร็วถ้าใช้ผิดคู่มันก็จะยาวหน่อยอันนี้จำไม่ได้นะใช้คู่ไหนนะเอาลองตามนี้ก่อน ไม่มีสองเนี่ยไม่มีสองเอา สองหนึ่งส่วนสอง มันคือสองส่วนสองนั่นแหละ แล้วเราครูก็จับคู่นี้นะ เรียงลำดับมากไปน้อยแล้วกันอ่ะก็ไซน์ห้าสิบแล้วก็ไซน์สิบไอ้ตัวนี้เก็บไว้ข้างนอก เอาสมมติครูเลือกตามนี้ ทีนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะ ท่อง cos ไซน์ cos cos ไซน์ cos cos ไซน์ไซน์พอเจอไซน์ไซน์เสร็จปุ๊บ ไซน์ไซน์มันกลุ่มของ cos นี่แล้วเป็นกลุ่มของ cos ที่ ที่ลบกัน นี่ไซน์เจ็ดสิบไว้ข้างนอก แล้วก็ถ้าเป็น cos ที่ลบกันมันจะประหลาดกว่าชาวบ้านเขาคือข้างหน้าจะเป็นลบข้างหลังจะเป็นบวก ถ้าลบกัน ลบกันก็จะกลายเป็นสี่สิบ บวกกันก็จะกลายเป็นหกสิบ cos หกสิบคืออะไร cos หกสิบคือหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมใช่ แล้วก็ไอ้หนึ่งส่วนสองกับไซน์เจ็ดสิบเนี่ยมันอยู่ข้างนอกแล้วมันก็คือคูณกันอยู่ข้างนอกแหละอ๋อก็เขียนใกล้ๆกันก่อน แล้วข้างในก็จะเป็น cos สี่สิบ ลบด้วยอ๋อเขียนใกล้ๆกันก่อนเฉยๆนะยังไม่ได้คูณเข้าไปทีนี้ก็คูณเข้าไปนะก็จะเป็นเป็นหนึ่งส่วนสอง ไซน์เจ็ดสิบ แล้วก็ cos สี่สิบ แล้วก็ลบด้วยพอคูณเข้าไปจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็ไซน์เจ็ดสิบ บรรทัดที่หนึ่งแค่สลับไซน์สิบกับไซน์ห้าสิบโอเคเราก็เอาสองส่วนสองคูณเข้าไป สองส่วนสองคูณเข้าไปเพื่อ <coughs> จะได้มีเลขสองตามสูตรเขา ไอ้หนึ่งส่วนสองไปไว้ข้างนอกอ่ะโอเคตามนี้แล้วก็เข้าสูตรสองไซน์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 เป็นกลุ่มของ cos ก็เป็นกลุ่มของ cos ก็ cos บวกกันหรือลบกันล่ะเป็นท่องเป็นครั้งที่สองของกลุ่มเขาก็ต้องลบกัน โอเคถ้าเป็น cos ลบกัน ข้างหน้าต้องมุมลบข้างหลังต้องมุมบวก ก็ไม่มีอะไรผิด อ่าอ่ะโอเคถ้างั้นต่อ <coughs> ไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องทำอะไรละเก็บไว้เฉยๆ นี่ตัวที่ต้องทำต่อก็คือตรงนี้ เอ่อตามสูตรต้องมีต้องมีเลขสองอันนี้ไม่มีเดี๋ยวก็เอาสองส่วนสองเข้าไปคูณพอเข้าไปคูณเสร็จปุ๊บข้างหน้าจะกลายเป็นเศษส่วนสี่ ข้างในก็จะกลายเป็นสองแล้วก็ไซน์เจ็ดสิบ cos สี่สิบข้างหลังบอกแล้วเก็บไว้ ทีนี้ต่อมาไอ้ตรงวงเล็บเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องท่องต่อถูกไหม สองไซน์ cos เนี่ยเกี่ยวข้องกับไซน์แหละเป็นกลุ่มของไซน์ ข้างหลังเก็บไว้ ทีนี้ไซน์ cos ท่องเป็นครั้งแรกของกลุ่มเขาถ้าท่องเป็นครั้งแรกอาจจะเป็นบวก แล้วข้างหน้าก็บวกกันปกติข้างหลังลบกันปกตินะสามสูตรแรกอ่ะมันจะบวกลบตามลำดับ แล้วก็บวกกันก็กลายเป็นร้อยสิบ แล้วก็ลบกันก็กลายเป็นสามสิบ อ๋อซึ่งสามสิบมันแปลงได้ ไซน์สามสิบก็คือคือหนึ่งส่วนสอง อ่ะไปเปลี่ยนไซน์ร้อยสิบไซน์ร้อยสิบก็เป็น ร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบ มันก็จะเป็นไซน์เจ็ดสิบ อยู่จตุภาคไหน อยู่จตุภาคสองจตุภาคสองไซน์ใช้ y เป็นบวก โอเคใช้ตัวนี้ก็คือไซน์เจ็ดสิบได้แหละ เอาหนึ่งส่วนสี่เข้าไปคูณก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ ไซน์เจ็ดสิบ แล้วนี้ก็หนึ่งส่วนสี่กับหนึ่งส่วนสองก็คูณกันกลายเป็นหนึ่งส่วนแปด แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสี่ ไซน์เจ็ดสิบ นี่ก็คู่นี้ก็ลบกันหายไปอันนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนแปด โอเคนี่ก็คือวิธีการการคิดตรงๆจะยุ่งนิดนึง